รับกะเพรารวมมิตรไข่เจียว
เดี๋ยวก่อนนะกะเพรารวมมิตรน่ะใช่แต่ไข่ ป้าสั่งไข่เจียวไม่ใช่หรอ เนี่ยเขาเรียกไข่ดาว
นั่นอะไร ผมสั่งผิดแน่เลย
ล้างตัวแล้วอ้วน
คนเราอะครับกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
เออมีข้าวกินก็ดีแล้วขอบใจมากที่เตือนสติขอช้อนป้าหน่อยพริกน้ำปลาด้วยนะ น้ำขวดนะ
มาแล้วครับ
ตินเดี๋ยวคิดเงินด้วยนะ
เออได้ได้ได้ ทั้งหมด
ใครโทรมา เอ้าเทนนิสโทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลว่าไง อยู่ร้านข้างๆตึก แต่ข้าอิ่มแล้ว ฮะ ว่าไงนะ เดี๋ยวเองกับแยมโลจะลงมา ให้รอก่อนกลับพร้อมกัน เออเออได้
รอด้วยกำลังจะลงไป แหมกินข้าวไม่รอพวกเรา
ไปรอพวกมันทำไม
ก็รับปากไปแล้ว รอรอไปเถอะ
เออเออเสียเวลา
อืมใจเย็นๆ เจ๊ไปช่วยแล้วกำลังเดินออกจากป่า
อุ้ยเล่นอะไรนักหนา
ตกใจหมดเลย
จะกินไหมข้าวอ่ะวันนี้โบนัสบอกมีร้านข้าวมาขายข้างตึก
เฮ้ย ใกล้ๆเลยดิ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด็กอ้วน
ร้านตินเองเหรอ เฮ้ย ป้องแต่ เทนนิสเอ็งกล้าขัดสมาธิข้า ลงแรงอยู่นะเฮ้ย
มันเป็นแค่เกมจะอะไรนักหนา
หัวร้อน
เอาน้ำแข็งสักก้อนนะ
เออ ก็ดีเย็นๆ เฮ้ย ไม่ใช่
ปะกินข้าวอย่าเยอะเลยเดี๋ยวข้าเลี้ยงไข่ดาว
โอ้โหนึกว่าจะเลี้ยงทั้งหมด เหม็นขี้ฟันจริงๆเลย หวัดดีเพื่อนๆ มันมาแล้ว
เรากลับเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะเห็นเจ๊เป็นก้อนล้อรังเกียจจังเลย
โอ๊ยเอ็งก็เปรียบเทียบให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรอ
อร่อยไหมครับป้า
พูดซะเหม็นเลย
เหม็นอะไรครับ
ก็ข้างหลังเขาพูดถึงเรื่องอุนจิกันน่ะ
วันหลังเปรียบเทียบให้มันดีๆนะ
กินอะไรก็สั่งดิกัดกันอยู่ได้
จะรีบกลับไปมาร์กหน้าให้มันใสๆ
ดีมากสวยเขาไว้
เด็กเสิร์ฟสั่งอาหารหน่อยสิ
เดี๋ยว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 คิดเงินป้าก่อนลูก
ครับกะเพรารวมมิตรสี่สิบไข่ดาวห้าบาท น้ำอีกห้ารวมกันเป็นห้าสิบครับ
เอานี่หนูห้าสิบบาท
ครับ
ป้าไปนะอร่อยมาก
ฮะตินไวดิหิวแล้ว
รอแป๊บรอแป๊บสั่งอะไรดีอ่ะเพื่อน อาหารตามสั่งสั่งได้เลย
สองคนนี้มันกินอะไรข้าจะกินให้หมด
เพื่อ กะเพราไก่กับกะเพราหมู
งั้นเอากะเพราเป็ด
ไม่มี
กะเพรากบไข่ตุ๋น
ไม่ได้ทำ
ตินเข้าว่าไม่ต้องขายหรอก สั่งกวนประสาท
ควรตรงไหนก็เป็นสิ่งที่มีขายทั้งนั้น
แต่ร้านเราไม่มี หมูหมึกกุ้งไก่มีตัวลบแค่เนี้ย
ของข้ากะเพราปลาหมึกส่วนของเจ๊กะเพรากุ้ง
เดี๋ยวเอ็งรู้ได้ไงว่าข้าจะกินกุ้ง
เออก็หน้าเจ๊เหมือนกุ้ง ไหนทำหน้าเหมือนกุ้งสิ งออีกงออีกงออีกงอไปงอไป
เต้นขำอยู่ได้ไปสั่งสิหิว นะครับ
ครับอ้าวเจะอ้วนหายดีแล้วเหรอ
ครับ
เอาอะไรบ้างอ่ะ
กะเพราหมึกกับกะเพรากุ้งครับ
อย่างละจานนะ
ใช่ครับอย่างละจานของยำโลกับเทนนิส
เออสั่งรู้เรื่องดีฮะ
เพื่อนผมก็สั่งรู้เรื่องนะครับคุณย่า แล้วเมื่อกี้ผอมสั่งไข่เจียวแล้วย่าทำไข่ดาวทำไมอะครับ
อ้าวเออย่าลืมไปลูก
ดีไม่โดนลูกค้าบ่นเอาครับเจ้าผอมแก้สถานการณ์ได้ครับ
เออดีขอบใจเจ้าของด้วยนะ
ครับ
ไปแล้วพี่เกดรอ
ฝากจ่ายตังค์ด้วยนะเยี่ยมโล
เดี๋ยวรอบนห้อง เป็นไงติดนิสัยเองมาหมดแล้วเทนนิส
ก็มีน้ำใจกับเพื่อนไงเพื่อนจะได้รักเจ๊คนดีคนเดิมผู้ที่มีแต่ให้ การที่เราให้อ่ะน่าจะผ่องใสนะแล้วก็สวยขึ้น
มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ชัดดิเห็นไหมดูออร่าดูออร่าดูออร่า ความงามจงบังเกิดแต่เจ๊ บายอชมไปอย่างนั้นแหละ
เอ็งพูดสับผีบ้านผีเรือนเหรอ
เปล่า ตัวเป้งๆเลยกุ้ง
อ้าวตอนนี้ทำไมเป็นเจ้าของอ่ะ
อ้วนคุยกับเพื่อนอยู่ครับ
อ้าวเสิร์ฟดีๆนะลูก
มาแล้วกะเพรากุ้งไข่เจียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าไม่ได้สั่งไข่นะแต่ก็น่ากินมาก
เป็นเพราะความดีที่เจเลี้ยงเพื่อนไงเลยได้ไข่เจียว
จริงเหรอทีนี้
เป็นเช่นนั้น
โอ้ยเชื่อก็บ้าแล้ว
อย่าลบหลู่นายอ้วนมีอะไรก็ไปทำ
ก็มันไม่น่าจะใช่นะมันก็แค่ไข่เจียวเอง
ตินความดีของข้าเท่านั้นที่จะได้แบบนี้
จริงเจ๊กินเถอะอย่าไปฟังวันนี้เลี้ยงข้าด้วยนะ
อีกแล้วเหรอ
หน้าก็จะผ่องใสมากกว่าเดิม
ได้ดิจานก็ไหว
อ้วนเลยปลาหมึกลูก ครับ เดี๋ยวดีๆครับ
เจ๊ทำไมไม่กินอ่ะ
ก็ต้องดีจากภายในรอคนอื่นด้วย
อ่ะเทนนิส
เห็นไหมฉันก็ได้ไข่ดาวเจ๊ก็ได้ไข่เจียว ความดีเท่านั้นที่แตกต่าง
เออจริงด้วย
ยังไม่เชื่อว่า
ติดหยุด ไม่มีอะไรทำก็ไปหยิบน้ำมาไป
อ่ะ
อืมกุ้งตัวใหญ่
เจ๊ไม่กินพริกเหรอ
ไม่อ่ะแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว ๆกุ้งเด้งๆตัวใหญ่ๆอร่อยมากขอบใจเจ๊
เป็นเพราะความดีเจ๊เลยได้กุ้งตัวใหญ่
อย่าโมอย่าไปเชื่อ
ติ่นหยุด
โอ้ยหิวข้าวจังเลย เอาหนูขายตรงนี้เหรอวันนี้
อ้าวสวัสดีครับคุณลุงกินอะไรดีครับอาหารตามสั่ง
คิดว่าหน้าอย่างลุงกินอะไรดี
แมวครับ
ติน แมวกินได้ด้วยเหรอ
เออพูดเล่นลุงชอบแซวเรา ว่าไงครับกินอะไรดี
เอากะเพราปลาหมึกมาแล้วกันไข่ไม่ต้อง
ครับ นะครับคุณลุงมาขอกะเพราปลาหมึกไม่ใส่ไข่นะครับ
อ้าวตกลงมาแล้วเหรอ
ครับ
โอ้มาก็ไม่ได้ออกไปต้อนรับเลยคุยกันถูกคอด้วย
คุยหรือเถียงกันครับ
เออก็อย่างนั้นนะลูกนะของตาลุงต้องเน้นๆหน่อยใส่หัวไปเลย เอ๊ะตาลุงสั่งว่าไงนะไข่ดาวหรือไม่ไข่ดาววะไปกันเถอะ
ตินเดี๋ยวคิดเงินเลยเจ๊จ่าย ความดีไงหน้าผ่องใส
หมูไก่สามสิบ
อ้วนเลยลูกออกไปช้าไปลูกแล้วของเสร็จแล้ว
ครับ
ดีๆนะครับ
ครับ
ตินคิดเงินเลย
ส่งข้าวแป๊บนึงอันนี้ครับกะเพราปลาหมึกไข่ดาว
เฮ้ยไม่ได้สั่งไข่ดาว
คุณย่าเขาใส่มาให้ครับ
โอ้โหเล่นกันซะแล้วคุณย่า
กินกินไปครับถือว่าอุดหนุนเพิ่ม
อือหือน่ากินจริงๆปลาหมึกสด
ตีนเก็บตังค์ดีเดี๋ยวขึ้นไปดูซีรีส์
หมูไก่จานละสามสิบบาทนะกุ้งกับปลาหมึกจานละสี่สิบ ไข่เจียวแปดบาทไข่ดาวห้าบาทน้ำอีกสี่ขวดทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาท
เฮ้ยเกือบถึงสองร้อย
ของใส่ที่ใบหน้า
เฮ้ยพอเปล่าเนี่ย มีร้อยแปดสิบเองอ่ะตินลดหน่อยได้ไหม
ระดับเจ๊ขอลดได้ไง
<laughs> งั้นข้ายืมเองสามบาท
เออก็ได้เพื่อนกันนะ
ออกสามบาททำเป็นพูด
อย่ารู้เหรอเราลดให้ก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง พอดีนะอ้วน
ขอบใจเอาตังค์ให้คุณย่าก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ปะกินอิ่มแล้วไปดูหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งไม่ออกกำลังกายเหรอ
แหมทำเป็นพูด ยืนแตะขาให้ถึงก่อนเถอะเลย
เดี๋ยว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 
ลุงทำไมวันนี้เงียบจังอะครับ
อารมณ์ไม่ค่อยดีวันนี้
เป็นอะไรครับ
อารมณ์เสียนิดหน่อย
ก็เอาไปซ่อมสิครับผมรู้จักนายช่างใหญ่
แม่จะกวนให้เล่นจนได้เออลุงสงสัยมานานแล้วทำไมผัดกะเพราต้องใส่ใบกะเพราเนี่ย
ถ้าใส่ใบโหระพาก็เรียกผัดโหระพาครับ ที่มาที่ไปมันมีอีกยาวครับลุงพอมีเวลาฟังไหมครับ
เออมีอยู่
โหระพากับกะเพรามันเป็นพี่น้องกันครับถ้าลุงสังเกตแบบผิวเผินมันก็จะคล้ายๆกันมาก คุณลุงดูนะครับนี่ใบโหระพานี่ใบกะเพรา